สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ล่าสุดทางค่าย Aprilia นะครับได้ทำการเปิดตัว SR Max สองห้าศูนย์ เอส รถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter รุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศจีนอย่างเป็นทางการ โดยมันได้รับการปรับโฉมกันใหม่และรายละเอียดต่างๆของตัวรถก็เปลี่ยนไปจากเดิมด้วยครับ โดยรถรุ่นนี้นะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างทางแบรนด์ Aprilia จากอิตาลีและทางซองเชนจากประเทศจีน ซึ่งมีจุดที่น่าสนใจก็คือขนาดของล้อรถครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับรถบิ๊กสกูตเตอร์ทั่วไปมักจะใช้ล้อหน้าขนาด สิบห้า นิ้ว และล้อหลังขนาด สิบสี่ นิ้ว แต่สำหรับ Aprilia SR Max สองห้าศูนย์ เอส คันนี้จะมีล้อหน้าขนาด สิบสี่ นิ้ว และล้อหลังขนาด สิบสาม นิ้ว ซึ่งมันเป็นไซส์ที่เหมือนกันกับรถสกูตเตอร์ขนาดเล็กอย่าง พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ นั่นเองโดยมีวัตถุประสงค์คือต้องการลดจุดศูนย์ถ่วงให้ต่ำลง เพื่อให้การขับขี่นั้นง่ายมากขึ้น และยังเป็นการทำให้เบาะนั่งต่ำลงด้วยเพื่อความเหมาะสมสำหรับสรีระของชาวเอเชียมากขึ้นครับ ทางด้านสเปคเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่ง สูบ สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดจากแบรนด์ Marelli นะครับ ให้แรงม้าสูงสุด ยี่สิบจุดเก้า เอช พี และแรงบิดสูงสุด ยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ระบบกันสะเทือนน่าจะเป็นของแบรนด์ เค วาย บี นะครับ ที่สามารถตั้งค่า preload ได้ ดิสเบรกหน้าคู่พร้อมกับ เอ บี เอส ทางด้านหน้าและด้านหลัง ระบบไฟแบบ แอล อี ดี รอบคัน บังลมด้านหน้าสามารถปรับได้ หน้าจอแสดงผล ที พี ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อดูทั้งแผนที่นำทางและก็วิดีโอนั่นเอง ราคาของ Aprilia SR Max สองห้าศูนย์ เอส นั้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเมื่อแปลงเป็นเงินไทย ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับตลาดในประเทศจีนตอนนี้ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส